ส่วนสูงและน้ำหนักเป็นเรื่องสำคัญมาก บ้านนี้เราให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโตสมวัยของลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ห้า ขวบปีแรก ไอ้นั่นยืดขึ้นมาเรายืด your arms like this.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกชายค่ะ แกเป็นคนสุภาพเรียบร้อย Hello everyone. ทำยังไงเราถึงจะเสริมการเจริญเติบโตได้นะ Hey Aiden, what helps you grow taller and taller?
Jumping ยังคายิง
No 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 Doing yoga, eating มีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้หมดหรือเปล่า Are you ready? Here we go. งี้ทำได้ปะทำงี้ First we do a bit of stretching. Yeah. อ่าฮะสะบัดแขนสะบัดขามา warm up กันหน่อย บ้านเราให้ความสำคัญกับส่วนสูงและน้ำหนักมากๆนะคะ คอยเช็คตลอดว่าลูกเจริญเติบโตตามเกณฑ์ไหม นอกจากกิจกรรมที่ชวนเล่นกับลูกในแต่ละวันแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่มากเช่นกันค่ะ และการเสริมโภชนาการนะคะ มีส่วนสำคัญในเรื่องของการเจริญเติบโต คุณแม่เนี่ยก็ควรจะให้ลูกได้รับสารอาหารครบ ห้า หมู่นะคะ ทั้งโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต พร้อมวิตามินและแร่ธาตุค่ะและยังมีสารอาหารสำคัญอีก สอง ชนิดที่อยากให้คุณแม่ๆรู้จักนะคะ เพราะมีบทบาทในเรื่องของการเจริญเติบโตเช่นเดียวกัน นั่นก็คืออาร์จินีนและวิตามิน เค สอง นะคะ ซึ่งอาร์จินีนเนี่ยก็คือกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่มีส่วนช่วยเพิ่มการหลั่ง growth hormone และวิตามิน เค สอง ที่เราอาจยังไม่คุ้นเคย เพราะเราจะรู้จักแต่วิตามิน เค เฉยๆซึ่งวิตามิน เค สอง นั้นมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรง และเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกได้มากขึ้นค่ะ ฉะนั้นคุณแม่ควรเสริมด้วยอาหารที่มีโภชนาการหลากหลายนะคะ ที่เราจริงจังเรื่องการให้ความสำคัญกับส่วนสูงและน้ำหนัก เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องไม่พลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ห้า ขวบปีแรกนะคะ ทั้งการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ ออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอแบบที่ทำในวันนี้นะคะ รวมไปถึงพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าลืมเสริมโภชนาการด้วย PediaSure Plus สูตรใหม่รสจืดไม่เติมน้ำตาลทรายค่ะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนรับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองได้ด้วยค่ะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ PediaGrow Facebook Page เลยค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้สรุปว่าไอเดนทำได้ เออเอาเป็นว่าแม่ให้เต็มสิบไม่หักค่ะ Good job, big boy, and you're growing taller and taller every day.